สวัสดีครับผมแอนฟอร์ดครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้จะมารีวิว ฟอร์ด เรนเจอร์ คันนี้เป็นรุ่น XLT 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 902,000 บาทครับเหมือนเดิมครับกับชุดแต่งจัดหนักจัดเต็มจัดให้รอบคันครับ รายละเอียดต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยนะครับรถ XLT คันนี้นะครับมีไฮไลท์หลายอย่างเลยครับ และ XLT คันนี้จะตกแต่งเน้นสไตล์สปอร์ตออฟโรดครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับโดยเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ารถก่อนเลยครับว่าผมได้ตกแต่งอะไรให้กับเจ้ารถคันนี้กันบ้าง เชิญเลยครับ เริ่มจากนะครับในส่วนของไฟหน้าครับไฟหน้าผมได้นะครับทำการอัปเกรดชุดไฟหน้าให้ใหม่ครับมาเป็นชุดไฟหน้าไฟมัสแตงครับ ชุดไฟหน้าไฟมัสแตงนี้จะประกอบไปด้วยไฟมัสแตงไฟวงแหวนและก็ไฟ daylight ครับ ตัวไฟมัสแตงและไฟ daylight เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือไฟขอทางไฟจะวิ่งเป็น step และเป็นแสงสีเหลืองครับ แต่เวลาที่เราขับรถหรือว่าเราเปิดไฟหรี่หรือไฟหน้ารถนะครับไฟมัสแตงและไฟ daylight จะติดขึ้นมาเป็นแสงสีขาวพร้อมกันหมดเลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ผมได้ทำการนะครับทำไฟให้ใหม่นะครับมาเป็นโคมแบบ Red Devil ครับเพื่อเพิ่มความดุดันครับ ตัวไฟนี่นะครับ จะติดก็ต่อเมื่อเวลาที่เราเปิดไฟหรี่นะครับแต่เวลาที่เราเปิดไฟหน้ารถไฟนะครับก็จะเป็นแสงปกติครับ ไฟวงแหวนครับจะมีลูกค้าเลือก2แบบครับอันนี้นะครับเป็นแบบวงกลมและอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบเหลี่ยมครับ ลูกค้าแจ้งกับผมได้เลยว่าอยากได้แบบไหนครับ ฝากระโปรงครับผมได้ติดตั้งสกู๊ปนะครับของฟิตนะครับหรือเรียกว่าสกู๊ปแรดนะครับ ซึ่งสกู๊ปตัวนี้นะครับจะเป็นสกู๊ปที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีมิตินะครับจะทำให้ด้านหน้าของรถเนี่ย ดูดุดันดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นครับ สกู๊ปนะครับปกติจะตัดด้วยกันทั้งหมด2สีแต่คันนี้ ตัดด้วยกันทั้งหมด3สีครับก็คือตัวแรดเนี่ยผมทำมาเป็นสีแดงครับทำให้ตัวแรดเนี่ยดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้นครับ ส่วนตัวสกู๊ปเองนะครับก็คือจะตัดด้วยสีดำที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นสีดำด้านนะครับ ถัดมาครับ ชุดกันชนนะครับ ตัวนี้นะครับผมติดตั้งชุดกันชนของ F150 Spider เข้าไปให้ครับชุด F150 Spider นี้จะประกอบไปด้วยกระจังหน้ากันชนและก็คิ้วล้อครับ กระจังหน้าของ F150 Spider จะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ ทำให้ ด้านหน้าของรถดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ดูโหดเลยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้ง ส่วนตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับ อันนี้ ที่ผมทำให้นะครับ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงครับทำให้ตัวหนังสือคำว่า Ford ดูเด่นชัดมากยิ่งขึ้น ตัวหนังสือลูกค้าสามารถเลือกสีได้ครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟ LED ที่บนกระจังหน้า 3 จุดครับ ตัวไฟ LED ของคันนี้จะเป็นไฟ LED แบบแสงสีขาวครับ ไฟ LED ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แสงสีขาวหรือแสงสีส้มครับ ใต้นะครับตัวหนังสือคำว่า Ford นะครับ เดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมชี้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงใต้ตัวนี้นะครับ จะเป็นอะคริลิกสีดำนะครับ ทำให้ตัวสกู๊ปดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ตัว F150 นะครับ เอกลักษณ์เด่นเลยของเขา ก็คือไฟ LED รูปตัว C นะครับ ที่อยู่ใต้ไฟหน้าครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แต่ F150 Spider เขาจะมีมิติเพิ่มขึ้นครับ ตรงขอบนะครับ รอบตัว C ครับ เขาจะเป็นอะคริลิก ที่เว้าเข้าไปนะครับทำให้ตัวชุดสเกิร์ตเนี่ยดูมีมิติดูสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ ไฟตัดหมอกใช้ไฟตัดหมอกเดิมครับ กันชนเป็นแบบสีดำด้าน ตัวกันชนลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้สีอะไรครับ ใต้กรอบป้ายทะเบียนหรือว่าแข้งตรงกันชนนะครับ อันนี้ผมทำมาเป็นสีเงินทำให้ตัวด้านหน้าของรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าหากว่าลูกค้านะครับอยากได้แบบเพิ่มความดุดันนะฮะอาจจะให้ทำเป็นสีดำด้านก็ได้นะครับ สีเนี่ยลูกค้าเลือกได้ครับว่าอยากได้สีอะไรครับ ต่อกันที่ด้านข้างตัวรถครับ คิ้วล้อนะครับคันนี้นะครับจะไม่เหมือน F150 ปกตินะครับ คือคิ้วล้อของคันนี้จะมีหมุดครับ หมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกครับ และการที่มีหมุดนะครับ จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นครับ ตัวคิ้วล้อไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ไฮไลท์เลยครับ อีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ ก็คือล้อแม็กครับ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กออฟโรดขนาดขอบ 20 นิ้วของ Oasis ครับ ล้อแม็กมีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายลาย ส่วนยางของคันนี้เป็นยางของ Monster ครับ ยางของ Monster นี้นะครับเป็นยาง all terrain นะครับ สามารถวิ่งทางเรียบและก็ทางขรุขระ ซีรีส์ยางของคันนี้จะอยู่ที่ 275 55 R20 ครับ รวมถึงนะครับเราจะเห็นว่ารถเนี่ยดูสูงๆนะฮะ รถคันนี้ยกนะครับ ยกเพิ่มไปอีก 2 นิ้วครับ ทำให้เวลาที่เราหักเลี้ยวนะฮะล้อเนี่ยไม่ไปติดเข้าไปในซุ้มนะครับ ขับดีนะครับ รถตัวนี้นะครับ ยกสูงขึ้นมาเนี่ยก็ยังขับดีอยู่ครับ มาต่อกันครับ แก้มด้านข้างนะครับของคันนี้นะครับ 2.2 6 ออโต้นี่คือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ อันนี้เป็นแก้มเดิมครับ แต่ถ้าหากลูกค้านะครับไม่อยากได้เป็นแบบสีโครเมียมอันนี้แจ้งกับผมได้ครับ ให้ติดตัวครอบเป็นแบบสีดำเงาหรือสีดำด้านนี้แจ้งได้เลย และ XLT ในปี 2021 ครับ กระจกมองข้าง จะเป็นกระจกแบบสีดำเงามาแล้ว รวมถึงตัวมือเปิดประตูที่เป็นสีดำเงาครับ ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดประตูแบบสีดำด้านเข้าไปให้ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความดุดัน เพิ่มความเป็นสปอร์ต ยังช่วยป้องกันรอยเล็บมืออีกด้วยครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันต่อครับ ภายในรถของ XLT ตัวใหม่ครับ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ ภายในนะฮะ เบาะหนังอันนี้มีมาจากโรงงานเลยนะครับ ดูกันนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายสีเทาครับ งานเนี้ยบนะครับ สวยเลยครับ เพราะว่ามาจากโรงงานครับ ตรงที่เก็บของนะครับ ตรงกลางรถหรือว่าที่เท้าแขนเนี่ยก็เป็นหนังด้วยนะครับ มีการเย็บได้ ในส่วนของแผงประตู ก็เป็นหนังแล้ว ตรงที่เท้าแขนนะครับ ตรงแผงประตูเย็บด้วยด้ายสีเทาด้วยเช่นเดียวกันครับ และไฮไลท์ของภายในนะครับ ก็คือจอครับ เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วครับ ซึ่งจอ Android ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นจอ Android อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะฮะ ยังสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube มี Navigator รวมถึงนะครับ ยังลิงก์กับในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ตัวนี้ผมแถมให้ฟรีนะครับ กล้องบันทึกหน้า และนอกจากนั้นยังมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ ตัวจอตัวนี้นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ จอขนาด 9 นิ้วครับ เห็นได้ชัดเลยครับ และ XLT นะครับเขาจะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับ 6 สปีดครับ หัวเกียร์ก็สวยนะครับ สวยจริงๆครับ พวงมาลัยครับของ XLT จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยน้ำหนักจะเบานะครับ เวลาที่เราจอดรถอยู่กับที่ล้อขอบ 20 เนี่ยเบาเลยนะฮะ เอานิ้วเนี่ยหมุนได้เลยครับ และนอกจากนั้นนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับยังมีนะครับ multifunction ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยสามารถควบคุมเครื่องเสียง ส่วนด้านขวาเป็นในส่วนของควบคุมหน้าจอ แล้วก็มีระบบ Cruise Control ครับ XLT นะครับเขาจะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติรวมถึง จะมีในส่วนของระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะครับ แล้วกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบพับเก็บได้ด้วยครับ อันนี้นะครับแผงด้านข้างงานเนี้ยจริงๆครับ ของ Ford เนี่ยภายในเนี่ยของเขาดีนะครับ วัสดุดี ด้านข้างผมติดคิ้วกันสาดข้างให้ครับ รวมถึงได้ติดตั้งราวหลังคาเพิ่มเข้าไปให้ครับ เป็นราวหลังคาสีดำด้านแบบ Wildtrak เลยครับ ส่วน sport bar ด้านหลังเป็น sport bar นะครับแบบ Wildtrak ด้วยเช่นเดียวกันมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ครับ ไฮไลท์ของด้านหลังนะครับก็คือชุดไฟท้ายครับที่เป็นไฟ LED ครับ เป็นแบบโคมดำหรือโคม smoke นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะทำให้รถหลังที่ขับตามเรามาเนี่ยเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ มือเปิดฝากระบะท้ายของ XLT จะเป็นสีดำด้านมาอยู่แล้วตัวนี้ผมเพิ่มในส่วนของเบ้ารองมือเปิดปลายดาบเข้าไปให้ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างครับจะมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า 50 แบบ หรือจะออกแบบให้ผมก็ได้ หรือจะให้ผมออกแบบให้ก็ได้ครับ อันนี้แจ้งกับผมได้เลย และ XLT ตัวใหม่กันชนท้ายของเขาจะเป็นกันชนท้ายสีดำครับดำออกเทานิดนึงนะครับ เซ็นเซอร์นะครับจะมีเซ็นเซอร์มาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับถึง 4 จุดครับ และก็ตัวนี้นะครับเป็นกล้องมองหลังครับ ฝังเข้าไปในกับกันชนนะครับ กล้องนะครับตัวนี้เรียบร้อยจะไม่ได้เป็นกล้องแบบเหลี่ยมนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ รถคันนี้ยก 2 นิ้ว เดี๋ยวผมพาดูนะครับ ว่าการยก 2 นิ้วแล้วเนี่ย มันเท่แบบไหนนะฮะ เท่จริงๆครับรถคันนี้ เห็นด้วยตานะครับ จะยิ่งสวยกว่าเลยนะฮะ ยกประมาณขนาด 2 นิ้วนี่นะครับกำลังดีครับ ในส่วนของฝาถังน้ำมันผมได้ติดนะครับ ในส่วนของฝาครอบถังน้ำมันให้ครับ เป็นแบบสีดำด้านครับ ตัวนี้นอกจากเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วยังช่วยป้องกันรอยเล็บมืออีกด้วยนะครับ ตัวนี้เราใช้งานบ่อย และหากลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ XLT ไว้เพื่อใช้งานอยู่หรือฝ่ายใดก็ตาม โทรมาคุยมาติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ยินดีคำปรึกษา อยากแต่งแบบนี้หรือแต่งแบบไหน สามารถแจ้งกับผมได้เลยครับ แต่งให้ทุกแบบตามที่ลูกค้าต้องการ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ผมติดตั้งให้ ผมมีการแจ้งความคุ้มครองผ่านบริษัทประกันภัยให้ หากเกิดเหตุบริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบการที่ผมติดตั้งให้ทุกชิ้นครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงวนอะไรทั้งสิ้น หากชอบคลิปนี้ ผมรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามกันด้วยนะครับ รวมถึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมครับ วันนี้ผมขอรีวิวคร่าวๆเพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ